วิธีตรวจสอบการลงทะเบียนผู้มีสิทธิ์ใช้งานในระบบ New GFMIS Thai ว่าสถานะอยู่ขั้นตอนไหน ที่ลงทะเบียนไปแล้วนั้นสำเร็จหรือไม่ หรือไม่แน่ใจว่าหน่วยงานของตนลงทะเบียนแล้วหรือยัง ให้ตรวจสอบดังนี้ค่ะ เข้าใช้งานระบบ New GFMIS Thai ตามปกติ จากนั้นคลิกช่องข้อมูลส่วนตัว เราจะเห็นรายการที่ขึ้นอยู่บนประวัติส่วนตัว หมายความว่าการลงทะเบียนผู้มีสิทธิ์ใช้งานยังไม่สำเร็จ ให้ดูรายละเอียดในรายการที่ขึ้นมานั้น จะมีเลขที่รายการ สถานะ วันที่แก้ไข พิมพ์ฟอร์ม แนบแบบฟอร์ม อย่างแรกดูที่ช่องสถานะ ว่าเป็นสถานะใด ถ้าสถานะ Request หมายความว่า อยู่ระหว่างขออนุมัติ ให้รอการอนุมัติอย่างเดียวค่ะ ถ้าสถานะ Reject หมายความว่าการลงทะเบียนนี้อาจมีข้อผิดพลาด เช่น กรอกข้อมูลส่วนตัวของผู้มีสิทธิ์ไม่ตรงกับเอกสาร ตรงนี้ขอให้ตรวจสอบความถูกต้องด้วยนะคะ และตรวจสอบตรงที่แนบฟอร์ม แนบเอกสารเพิ่มเติม ถ้ายังเป็นสีเทาอยู่ ให้แนบเอกสารเข้าไปอีกครั้งค่ะ ไฟล์เอกสารที่แนบ แนะนำให้เป็นไฟล์ขาวดำ ไม่แนะนำให้ใช้ไฟล์สี เพราะจะทำให้ไฟล์มีขนาดใหญ่ อาจถูกระบบปฏิเสธได้ ถ้าตรงที่แนบฟอร์ม และแนบเอกสารเพิ่มเติมเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดแล้ว แสดงว่าแนบเอกสารทั้งหมดสำเร็จ เมื่อดำเนินการเรียบร้อยแล้ว ให้กดบันทึกข้างล่างด้านขวาเลยค่ะ ต่อไปมาดูการลงทะเบียนผู้มีสิทธิ์ใช้งานที่สำเร็จแล้วนะคะ ว่าจะมีรูปแบบอย่างไร อย่างแรกที่พบเมื่อเข้าใช้งานในระบบคือ แท็บส่วนหัว ขึ้นชื่อ ตำแหน่ง สังกัด ผู้มีสิทธิ์ เมื่อเข้ามาข้อมูลส่วนตัวจะไม่มีรายการแจ้งสถานะด้านบนประวัติส่วนตัว หมายความว่าการลงทะเบียนผู้มีสิทธิ์ใช้งานในระบบ New GFMIS Thai ของ User นี้สำเร็จแล้วนะคะ ทั้งนี้สามารถลงทะเบียนได้ถึงวันศุกร์ที่ 29 กรกฎาคม 2565 หากไม่มีการลงทะเบียนในระยะเวลาที่กำหนด อาจส่งผลให้เกิดการระงับสิทธิ์ได้ กรณีมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการลงทะเบียน สามารถติดต่อสำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ด ผ่านหมายเลขโทรศัพท์ 043-511-186 หรือ 043-513-186 ได้ในวันเวลาราชการค่ะ